สุขทุกข์เป็นของคู่ของมนุษย์ แต่ถ้าถามมนุษย์เงินเดือนในปัจจุบันนี้ประเทศไทย สุขทุกข์คนละเรื่องกันเลยนะฮะ เพราะอะไรทราบไหมฮะ ยังไงยังไงนะ เงินมันก็ต้องมาก่อนสุขภาพอยู่ดีครับท่านผู้ชมครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail สุขทุกข์เป็นของคู่ของมนุษย์ แต่ถ้าถามมนุษย์เงินเดือนในปัจจุบันนี้ประเทศไทย สุขทุกข์คนละเรื่องกันเลยนะฮะ เพราะอะไรทราบไหมฮะ ยังไงยังไงนะ เงินมันก็ต้องมาก่อนสุขภาพอยู่ดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้สำนักวิจัยซูเปอร์โพลนะครับเขาไปทำผลสำรวจกับมูลนิธิสถาบันวิจัยความสุขชุมชน และความเป็นผู้นำแหมชื่อมูลนิธินี่ก็ยาวพอสมควรนะครับ ทีนี้ก็สิ่งที่เขาทำมาเนี่ยก็ทำไม่เยอะ เขาทำแค่สามหัวข้อ และเป็นหัวข้อที่น่าสนใจด้วยนะครับ คือมันเป็นคำถามมาสามอย่างนะฮะคำถามอย่างแรกที่เขาถามถึงก็คือหนึ่งพฤติกรรมของมนุษย์เงินเดือนในประเทศไทยที่ติดตามข่าวสารเป็นยังไงนะครับคำถามที่สองก็คือว่าความสุขของมนุษย์เงินเดือนห้าข้อแรกสุขสุดๆเลยของมนุษย์เงินเดือนข้อห้าข้อแรกเนี่ยคืออะไรนะครับคำถามที่สามน่าสนใจความสุขน้อยนะครับหรืออาจจะเป็นความทุกข์เลยของมนุษย์เงินเดือนห้าข้อแรกคืออะไร โพลนี่มีแค่นี้แหละครับไม่ต้องมีเยอะแต่ที่การถามอย่างนี้ในช่วงระยะเวลาเนี่ยนะครับคือตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่เพิ่งเปิดเผยผลโพลในเช้าวันนี้เนี่ยนะครับก็คือ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาเนี่ยมันสะท้อนอะไรได้หลายๆอย่างนะครับว่าคนที่แบบรับเงินเดือนคนที่เป็นลูกจ้างคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนคนที่ยังไม่ได้ไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเถ้าแก่นี่นะครับหนึ่ง ภาวะเศรษฐกิจเป็นแบบนี้เขาติดตามข่าวสารกันบ้างหรือเปล่าแล้วข่าวสารอะไรที่เขาตามกัน ประเด็นต่อมาก็คือว่าทำงานอยู่ออฟฟิศมันต้องมีเพื่อนฝูงถูกไหมฮะแล้วสิ่งที่เขามั่นใจที่สุดเลยเนี่ยว่าอะไรสุขที่สุดพอมาดูแล้วเดี๋ยวจะรู้นี่ผมแค่ยกตัวอย่างนะแค่เรื่องเพื่อนฝูงนะฮะแล้วพอไปถามว่าอะไรคือทุกข์อะไรคือสุขน้อยที่สุดของมนุษย์เงินเดือนที่เนี่ยห้าวัน nine to five คุณต้องไปทำงานเนี่ยนะครับปรากฏว่าเอาข้อไหนดีก่อนเอาเริ่มติดตามข่าวสารก่อนดีไหมฮะปรากฏว่ามนุษย์เงินเดือนในประเทศไทยเนี่ยนะครับพฤติกรรมในการติดตามข่าวสารเนี่ยนะฮะเขาบอกงี้นะครับว่า เจ็ดสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะตามข่าวสารบ่อยๆมี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกไม่บ่อยนะฮะและมีอยู่ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ บอกไม่ตามเลยนะฮะ สิ่งที่กำลังบอกตรงนี้คืออะไรครับยังดีนะมนุษย์เงินเดือนยังตามข่าวสารนะฮะเพียงแต่ว่าผลสำรวจตรงนี้ไม่ได้บอกเขาว่าตามข่าวแบบไหนข่าวสังคมข่าวเศรษฐกิจข่าวการเมืองข่าวระหว่างประเทศนะครับหรือว่าอาจจะเป็นข่าวบันเทิงอันนี้ไม่ได้บอกบอกได้ว่าก็ตามอยู่ก็ยังดีครับที่มนุษย์เงินเดือนยังตามข่าวสารข้อมูลกันอยู่นะฮะทีนี้พอมาถามว่าแล้วความสุขของมนุษย์เงินเดือนห้าข้อแรกผมรู้จะตรงตรงกับท่านผู้ชมหรือเปล่านะฮะแต่ถามท่านผู้ชมแล้วนะฮะอย่าลืมตอบด้วยนะฮะ รัฐบาลตั้งเป้าจะดัน จี ดี พี ประเทศไทยปีนี้เนี่ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมคิดว่าได้หรือไม่ได้ ถ้าได้พิมพ์ได้ถ้าไม่ได้พิมพ์ไม่ได้แล้วส่งมาเลยนะครับปรากฏว่าสุขห้าข้อแรก ไม่ใช่ สุขสุขดิบๆสุขไม่นะความสุขนะฮะความสุขของมนุษย์เงินเดือนห้าข้อแรกปรากฏว่าหกสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ การมีเพื่อนอ่า มนุษย์เงินเดือนบอกความมีการมีเพื่อนเนี่ยสุขที่สุดแล้วนะครับพอมาข้อที่สอง ห้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ คือมีครอบครัวดีอันนี้ใครก็ต้องการอยากจะมีอยู่แล้วถูกไหมครับทำงานไปเจอไปออฟฟิศเจอเพื่อนกลับมาเจอคนที่เรารักสมาชิกในครอบครัวนะครับนั่นก็ชี้เห็นว่าอะไรครับ เพื่อนยังมาก่อนครอบครัวถูกไหมฮะข้อที่สามหรือความสุขที่สามถัดมาของมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะครับก็คือ ห้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ มีจิตอาสาคือได้ทำคุณงามความดีได้ตอบแทนสังคมนะครับโดยที่ไม่ได้คิดเรื่องของค่าใช้จงใช้จ่ายอะไรกันเลยเนี่ยนะครับต่อมาเนี่ยนะฮะข้อที่สี่สุขข้อที่สี่ของมนุษย์เงินเดือนนะครับ ห้าสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ คือมีเทคโนโลยีมีนวัตกรรมได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับและสุดท้ายความสุขสุดท้ายของมนุษย์เงินเดือนนะครับ สี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือมีความปลอดภัยคือถ้าถ้าท่านผู้ชมดูผลตรงนี้จะรู้เลยนะฮะ ว่ามนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะครับยังคงเน้นเรื่องของการเข้าสังคมมีเพื่อนฝูงนะครับยังเน้นการสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวช่วยส่งเสริมช่วยหนุนนำนะฮะอ่ะมีจิตทางด้านช่วยเหลือสังคมมาประมาณกลางๆนะครับแต่ก็แปลกนะมนุษย์เงินเดือนนี้กลับรู้สึกว่าความสุขที่สี่นี่กลายเป็นเรื่องของได้รู้นวัตกรรมเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆนะครับและสุดท้ายคือกลายเป็นเรื่องความปลอดภัยอาจจะเพราะว่าแบบนะมีอาวุธติดตัวหรืออะไรหรือเปล่าโทษนะอันนี้พูดเล่นนะฮะอาจจะมีแบบเครื่องไม้ป้องกันอะไรติดตัวกันอยู่หรือเปล่านะหรือว่ามีความรู้สึกว่าสถานที่ทำงานตรงนั้นหรือว่าระยะเวลาการเดินทางหรืออาจจะมีรถหรืออะไรก็ได้มันก็เลยมีความปลอดภัยอยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่ที่นี้ผมเชื่อว่าคนที่อยากจะรู้มากที่สุดก็คือตกลงแล้วมนุษย์เงินเดือนไทยเนี่ยมีความทุกข์ไหม มีความสุขที่น้อยมากที่สุดเนี่ยคืออะไรกันบ้างปรากฏว่าห้าอันดับนะฮะ ทุกข์หรือสุขน้อยที่สุดของมนุษย์เงินเดือนในประเทศไทยคือ สี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาอันดับหนึ่งฮะเงินในกระเป๋าคือเงินไม่พอใช้อันนี้แบเบอร์เลยนะครับ คือถ้าเมื่อไหร่เงินในกระเป๋าท่านผู้ชมหรือเงินในมือถือเงินในแอปของท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเลี้ยงตัวเองไม่ได้อันนี้นะครับทุกข์มาก่อนเลยสุขน้อยสุดๆด้วยอันนี้อย่าว่าแต่อย่าว่าแต่มนุษย์เงินเดือนนะฮะมนุษย์เดินดินหรือมนุษย์ทำงานหรือมนุษย์ไม่ทำงานหรือมนุษย์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเงินมีน้อยแล้วแล้วก็มาทุกข์อันดับหนึ่งอันดับที่สองนี่นะฮะที่ผลสำรวจออกมาคือทุกข์แล้วก็น้อยนะมีความสุขน้อยเลยคือ ยี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือนึกถึงการพักผ่อนครับคือพักผ่อนไม่พอ อ่าอันนี้ก็จะเป็นความทุกข์อันดับที่สองนะครับความทุกข์อันดับที่สามครับ ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะนึกถึงการเติบโตก้าวหน้าในอาชีพการงานเอ๊ะตำแหน่งเนี่ยไปได้อีกหรือเปล่านะฮะมีใครอยู่เหนือกว่าเราอีกหรือเปล่านะผลงานความสามารถเราดันตัวเราได้ไปอีกหรือเปล่านะฮะหรือว่าอาจจะต้องรอนะหรืออาจจะเป็นถูกแขวนหรืออาจจะถูกโยกย้ายหรืออาจจะเป็นข้ามห้วยอะไรประมาณนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับมาเป็นอันดับที่สามนี่คือความทุกข์ของมนุษย์เงินเดือนเขาตามติดมาด้วยอันดับที่สี่นะฮะ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นึกถึงความเรื่องของความปลอดภัยก็อาจจะมีความรู้สึกบางครั้งบางคราวครับว่าทำงานแล้วมันไม่ปลอดภัยเดินทางอาจจะไม่ปลอดภัยหรือว่าในออฟฟิศอาจจะไม่ปลอดภัยและโดยเฉพาะยิ่งผู้หญิงสมัยนี้นะครับถ้าอยู่ในออฟฟิศเนี่ยนะครับก็ต้องระวังหลายอย่างเหมือนกันนะฮะนอกเหนือจากคนรอบข้างเพื่อนคนไม่รู้จักหน้าค่าตากันแล้วยังต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับการคุกคามทางเพศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใช้สีหน้าค่าตาหรือว่าประโยคคำพูดคำจาน้ำเสียงอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ทุกสุดท้ายเลยนะฮะหรือว่ามีความน้อยที่สุดเลยของมนุษย์เงินเดือนก็คือ สุขภาพครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นึกถึงเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะถ้าจะดูแค่ตรงนี้เนี่ยเอาแค่เฉพาะความทุกข์กับความสุขนะทุกข์หรือสุขน้อยที่สุดของมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะครับสรุปได้อย่างนี้คือพอเงินในกระเป๋ามันไม่พอเนี่ยนะฮะยังไงก็ยืนหนึ่งครับนะ ยังไงก็ยืนหนึ่งและในขณะเดียวกันก็คือว่ามันสะท้อนอะไรรู้ไหมฮะพอเงินทองไม่คล่องมือเนี่ยทุกข์หนักกว่าสุขภาพไม่ดีต่างหากนะครับนี่คือบทสรุปของโพลตรงนี้ที่ออกมาแล้วเราเราเราก็จะเห็นได้ชัดครับว่า ยังไงนะฮะ เงินต้องมี ทองจะมาหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะครับเงินมันต้องมีทองมันต้องมาปากท้องมันต้องอิ่มและทุกอย่างเนี่ยมันจะเดินหน้าได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนก็ดีนะมนุษย์ทั่วไปก็ดีเนี่ยนะครับมนุษย์เดินดินก็ดีนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นมนุษย์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสำคัญที่สุดเลยเนี่ยครับก็คือเรื่องของปากท้องกับท้องมันต้องเดินได้เต็มอิ่มก่อนนะฮะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปผมว่าเดี๋ยวผมมาทำโพลนี่ถามท่านผู้ชมก็ได้นะฮะเดี๋ยวอาจจะเป็นตามต่อมาก็ได้แต่ว่าทั้งหมดกำลังสะท้อนให้เห็นนะครับว่าถ้าสมมติเป็นช่วงภาวะเศรษฐกิจดีๆเนี่ยนะครับคำตอบอาจจะกลับกันก็เป็นไปได้ถูกไหมครับเพราะว่าในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจดีทุกอย่างคล่องรายได้ดีโอกาสเติบโตมีการโปรโมตตำแหน่งขึ้นถูกไหมฮะและกำลังจับจ่ายใช้สอยมีนะความคิดเชิงบวกพลังงานทางบวกเนี่ยนะครับมันเอาชนะความคิดเชิงลบหรือพลังงานเชิงเชิงลบและสามารถกดพลังงานต่ำๆพวกนี้ไว้ได้อยู่สนิทนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าไปถามใหม่เนี่ยนะครับอาจจะกลายเป็นเรื่องอื่นก็เป็นไปได้นะฮะ เงินดีงานมาอาชีพก้าวหน้าคำตอบอาจจะเป็นเรื่องสิ่งที่มีความสุขที่สุดก็คือการได้เห็นนวัตกรรมได้เห็นช่องทางใหม่ๆได้เห็นโอกาสใหม่ๆนะฮะก็เป็นไปได้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นเรื่องถามเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะแล้วแล้วแล้วเศรษฐกิจกลับมาดีเนี่ยนะฮะผมว่าทุกอย่างแรกของมนุษย์ก็คงอยู่ตรงที่ว่าเงินไม่พอใช้อยู่ดีนะครับสมมุติว่าถ้าต่อให้เศรษฐกิจมันดีเนี่ยแต่เงินไม่พอใช้อยู่ดีก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวแรกเอาเบาๆสตาร์ทกันก่อนนะครับว่าตอนนี้มนุษย์เงินเดือนประเทศไทยเนี่ยเขามองกันยังไงกับสภาวะแบบนี้ผมสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในที่สุดเนี่ยนะครับเงินทองเนี่ยมันไม่คล่องมือเนี่ยนะครับทุกข์หนักกว่าสุขภาพเนี่ยไม่ดีอีกต่างหากนะครับและที่สำคัญก็คือว่าเงินกระเป๋าไม่พอเนี่ยยืนหนึ่งทุกข์เลยและยืนหนึ่งของความทุกข์ของมนุษย์เงินเดือนซะด้วยซ้ำไปนะครับถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่ก็อย่าลืมตอบกันนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยเขามีเป้าหมายว่าจะดันเศรษฐกิจไทยปีนี้ต้องแตะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ไตรมาสหนึ่งประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเหลืออีกสามไตรมาสด้วยกันถามท่านผู้ชมครับว่าเศรษฐกิจไทยแตะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้หรือไม่ได้ถ้าใครคิดว่าได้พิมพ์ได้ถ้าใครคิดว่าไม่ได้พิมพ์ไม่ได้แล้วส่งมาเลยนะครับ